อ่าสวัสดีครับนะฮะทุกคนวันนี้ผมมีสินค้าตัวใหม่นะฮะเกี่ยวกับ เป็นพวกน้ำมันนวดนะฮะเป็นน้ำมันสมุนไพรนะฮะสำหรับไอ้คลายเส้น นะฮะสรรพคุณของเขานี่ก็จะมีอยู่พวกเป็นพวกเส้นตึงมากๆนะฮะตัวแข็งทำงานหนักๆหรือจะเป็นชาวไร่ชาวนานะฮะพวกค้าไม่ขายที่ยกของหนักๆมากๆนะฮะ ทำงานเส้นมันยึดมันตึงนะฮะบางคนถึงขั้นกระดูกทับเส้น นะฮะ สมุนไพรตัวนี้เป็นน้ำมันนวดคลายเส้นนะฮะจะจะเย็นแล้วก็ร้อนแรงมากนะฮะ อ่าสำหรับคลายเส้นนะฮะคนไหนที่ว่าปวดมากๆใช้ยาหม่องยี่ห้อไหนก็ไม่ลงเออใช้ยาหม่องตัวไหนก็ไม่ได้ ใช้ได้ได้ก็ไม่ดีขึ้นนะฮะแต่ตัวนี้ผมการันตีให้เลยนะฮะ ใช้แล้วนะฮะรู้สึกนะฮะผมตามที่ลูกค้าที่เคยใช้นะฮะ เขาบอกว่าดีมากนะฮะใช้แล้วต้องใช้อีกนะฮะไม่ว่าจะเป็นกรรมกรชาวไร่ชาวนานะฮะ อ่าที่ไปเคยขายมานะฮะลูกค้านี่ การันตีให้เลยนะครับตัวนี้นะฮะ อ่านะฮะใครสนใจนะฮะโทรหาได้เลยนะครับศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง สี่ สาม สาม เก้า เจ็ด หนึ่งนะฮะ ผมคุณสรัญยูนะหรือหมอยาพาซิ่งนะฮะ อ่านะฮะเข้ามาหากันได้เลยนะฮะจะส่งให้ถึงบ้านเลยนะครับผมขวดใหญ่ๆโตๆนะฮะอย่างนี้เลยนะฮะอย่างนี้เลยนะฮะอย่างนี้เลย นะฮะ อ่าสรรพคุณสำหรับคลายเส้นนะฮะเส้นตึงนะฮะเส้นอัมพฤกษ์อัมพาตกระดูกทับเส้นนะฮะที่ปวดมากๆนั่งก็เจ็บนะนั่งก็โอยลุกก็โอยนี่ฮะประมาณนี้นะฮะอ่านะฮะคุณตาคุณยายก็ใช้ได้นะฮะ คุณน้าคุณอานะฮะใช้กันได้ทุกคนเลยนะฮะแมลงกัดต่อย ถูทาได้ด้วยนะฮะ ปวดข้อมากๆนะฮะ ปวดกระดูกปวดเสียวๆนะฮะ อ่าหรือว่าเป็นพวกเการูมาตอยแบบนี้นะฮะทาได้เลยนะฮะพี่นะ อ่านะฮะอย่าลืมนะฮะ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง สี่ สาม สาม เก้า เจ็ด หนึ่งนะฮะโทรหาผมได้เลยนะครับเดี๋ยวจัดส่งให้ถึงบ้านเลยครับผมขวดใหญ่ๆแบบนี้นะฮะอ่าราคาก็ไม่แพงด้วยนะฮะ อ่าของเขาดีจริงนะฮะเออของจังหวัดสกลนครครับเป็นของอำเภอเมืองเป็นกลุ่มอนุรักษ์สมุนไพรนะฮะเป็นของกลุ่มแม่บ้านนะฮะ อ่านะฮะขวดละร้อยห้าสิบบาทเองนะฮะขวดละร้อยห้าสิบบาทอย่าลืมนะครับอ่ามีน้ำมันไพลมีเสลดพังพรนะฮะแล้วก็เป็นยาหม่องขาวนะฮะ ที่เขาทำกันนะฮะ ตอนนี้รับมาเยอะเหมือนกันนะฮะรู้สึกว่าขายดีมากรับมาทีละสองสามร้อยขวดขายอยู่ประมาณอาทิตย์หนึ่งก็หมด อืมนะฮะใครที่เข้ามาดูแล้วสนใจนะครับสนใจอยากจะซื้อให้ตาให้ยายให้พ่อให้แม่นะฮะอ่านี่นะฮะ ขวดใหญ่ๆนะฮะขวดใหญ่ๆแบบนี้เลยนะฮะขวดใหญ่ๆแบบนี้เลยนะฮะ อ่าขายนะฮะขายขายขายร้อยห้าสิบบาทเองครับ อ่าใช้ดีมากใช้ดีมากครับผมใช้ดีมากนะฮะใครที่มองหายาสมุนไพรตัวไหนที่ยังไม่ถูกใจนะฮะลองได้นะครับลองได้เป็นน้ำมันนวดคลายเส้นนะฮะอ่าเลียงผาภูพานนะฮะราคาร้อยห้าสิบบาทเองนะฮะนี่ราคาร้อยห้าสิบบาทเลยนะครับผม นะครับเอาไปใช้กันดูนะครับเอาไปใช้กันดูถ้าถูกอกถูกใจยังไงก็โทรหากันได้อีกนะฮะสั่งซื้อได้เลยตลอดไปเลยนะฮะอ่าขวดละร้อยห้าสิบบาทนะครับอย่าลืมนะฮะ อ่าจะส่งให้ถึงบ้านเลยนะครับ นะโทรหาผมได้ศูนย์ เก้า ศูนย์นะฮะ สอง สี่ สาม สาม เก้า เจ็ด หนึ่งฝากไว้ด้วยนะครับใครสนใจนะฮะ